สวัสดีเพื่อนมาอีกแล้ว เมนูเย็นๆ บอกรักกันก็บอกไปแล้ว มาดู เมนูสลัดสุขภาพนะคะ โปรตีนก็ได้จากไข่ ไข่สองฟองนี่อิ่มได้ถึงหกชั่วโมง ใครอยากหุ่นดีนะคะ บอกรัก กันไปแล้วอะโวคาโดนี้มี น้ำมันพิเศษ น้ำมันพิเศษใครทานอะโวคาโดนี้ก็จะมี มีสารพิเศษในการสร้าง บำรุงผิวบำรุงกระดูกนะคะ แตง แตงกวาเห็นไหมแตงกวาจานนี้ชอบไหม เราอาจจะโรยนะคะโรยอโรมาตนิดหน่อยหรือใครจะชอบเกลือก็โรยเกลือลงไปนะคะ โรยเกลือลงไปนิดนึงนี่จะอืม อ๋อน้ำเหลืองๆใส่เหยาะ olive oil ลงไปไง ใส่อโรมานิดนึงใครไม่ชอบอโรมาก็ใส่เกลือนะคะเกลือ ลงไปนิดเดียวเกลือ โรยเกลือลงไปนิดนึงมันก็จะ รสชาติอืม บอกรัก ให้ดอกไม้วันนี้วัน Valentine's Day ก็ถือว่าเป็นบอกรักทุกคนไปแล้วเลยแต่อย่าลืมตัวเองนะคะ อย่าลืมสุขภาพบอกรักสุขภาพอย่าง ไปเลยชอบไหมชอบไหม